กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับผมจานดิวแมวเป้านะผมคลิปนี้เราอยู่กันที่หน้าเกม Witch Bringer ของค่าย Hacksaw ผมเพิ่งเห็นว่าเกมนี้ อันนี้จบไลฟ์มาก็ ไปต่อนะฮะ ลองดูดิ 4,000 นี่แหละมาลองดู แต่ก็รู้สึกมันแพง ฮะ สุ่มเหรอ เป็นวายเหรอโอ้ โอ้ ถึง 20,000 ไหม เกือบนะคุณผู้ชม โอ้ ดูมันแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะมันแตกได้โดยที่ไม่ต้องมีคูณนะ อันนี้ก็น่าจะได้กำไรอยู่นะเนี่ยมีตัวผู้ชายด้วย โอ้โห500ไปกันต่อ ในฟรีเกมก็น่าจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม ไม่น่าจะมีคูณ อันนี้กำไรอันนี้กำไร กำไรนิดหน่อย กดทีละ 4,000 ไม่น้อยนะ <laughs> โอ้นี่ยับยับเลยยับเลย ยับเลย ยับเยิน โอ้ ทำไมไม่มีคนแนะนำเกมนี้วะในไลฟ์สด แต่ฟรีเกมจริงๆแล้วไม่ได้แพงมากนะในการซื้อ อ่ะจัดไปครับ110 เท่านะ110 เท่าของเบ็ด ลองดูสักไม้หนึ่ง โว้ ได้อยู่นะ 1,200 <coughs> เราซื้อไป 5,500 เนาะเปิดแรกมาได้ 1,600 ผมไม่ได้ใส่หูฟังนึกว่าลืมเปิดเสียง โอ้โหแต่มันก็ไม่ค่อยออกนะ โอ้มึงไปอยู่ด้านหน้าเลยไม่ค่อยมีประโยชน์ โอ้ เอไม่สุดเว้ย ประเด็นคือ มันก็ลำบากแหละ ผมว่าซื้อแบบ เปิดเบ็ดแบบเบ็ดพิเศษอะหมุนเดียวอะมีลุ้น แต่ก็โอกาสที่จะเจ๊งยับอะสูงเพราะมันแพง มากๆ อันนี้ก็ขาดทุนแต่ไม่เยอะนะฮะ ขาดทุนไป900กว่าบาท ไม่เอาดีกว่า เนี่ยผมจะลองแบบนี้ดู 9,000 เลยไหม เบ็ด45กดทีละ 9,000 อ่ะ รู้เรื่องรู้เรื่อง 9,000 ก็คลุ้ม คลุ้ม มีเผลอๆเนี่ย20,000นะ โอ้โห20,000โอเค จบ คือวัดใจแม่งวัดใจเปิดเดียวจบอะเกมเนี้ย ซื้อฟรีเกมก็อาจจะคุ้มแหละ มันก็โอเคฮะแล้วแต่ไปละ bye bye แค่นี้พอ